สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ คลิปนี้พ่อใหญ่โนดก็ว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่บังเอิญบังเอิญก็มีหลายคนถามมาพ่อใหญ่โนด ลูกสาวไปยุโรปแล้วใช่ไหมพ่อใหญ่โนดก็เลยอดที่จะทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวหาว่าอวยลูกสาว ลูกสาวหลาพ่อใหญ่โนดเนี่ยนี่โมเมธนัชชาสุขสดครับบีหลังของไทย ซึ่งลงเล่นแต่ละครั้งนี่เป็นตัวสำรองตลอดนะครับ เป็นตัวแก้ปัญหาอย่างเล่นอยู่ที่ไฮพาร์ทเกาหลีนี่ก็เป็นตัวสำรองนะมาคุยกันเรื่องของ Rapid București ที่เปิดตัวน้องโมเมธนัชชาอย่างเป็นทางการ เรียบร้อยแล้วนี่ตามหลังพี่ๆเขาไป ข่าวคราวนี้ครับกระหึ่มทีเดียว ทางเว็บไซต์ Rapid București ซึ่งเป็นทีมหนึ่งของลีกโรมาเนียได้เปิดตัวธนัชชาสุขสดออกอย่างเป็นทางการ ก็ไม่วายที่จะไปกระทบกับทางนู่นแหละครับ นั่นก็คืออดีตสังกัดของโมเมก็คือไฮพาร์ทรวมทั้งชาวเกาหลีหลายๆคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นมากมายพ่อใหญ่โนดไม่ขอนำมาแล้วกันนะครับเอาหลังจากที่โมเมธนัชชาสุขสดเนี่ยครับได้ ถูกประกาศจากบูคาเรสต์อย่างเป็นทางการตามพี่ๆเขาไปไม่ว่าจะเป็น พรพันธ์เกิดปราดซึ่งครั้งหนึ่งก็เคยไปเล่นที่ Rapid București พรพันธ์ไปในตอนนั้นไปสำรองกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับที่เล่นอยู่แล้วกับลีกของโรมาเนีย Rapid București นั่นก็คืออีดายองนั่นเองครับหรือว่าลีดายองลีดายองหรือว่าอีดายองนี่บังเอิญครับได้รับบาดเจ็บที่หลังพรพันธ์ก็เลยเข้าไปเสริม พอพรพันธ์เล่นได้ดีขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่าก็ได้เล่นอยู่สั้นๆระยะเวลาสั้นๆพอมากระหึ่มอีกทีก็นี่แหละครับปีนี้มีเพจเพจหนึ่งครับท่านผู้ชมนั่นก็คือเพจ ASEAN Volley Gossips ซึ่งเป็นเพจที่ซุบซิบข่าวเกี่ยวกับเรื่องวอลเลย์บอลของเอเชียนี่ครับเป็นเพจที่น่าเชื่อถือพอสมควร เพราะว่าเขาคาดการเอาไว้อะไรมักจะเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> พูดง่ายๆ เออเดา เรื่องราวต่างๆแทบจะถูกทั้งหมดล่ะครับ พอได้ข่าวเข้ามาเขาก็มาเล่าสู่ฟัง เพจนี้ก็คือ ASEAN Volley Gossip นี่เขาได้ลงข่าวลือเอาไว้ตั้งแต่นู่นครับพอพอนายโนดเข้าไปดูที่เขาโพสต์เอาไว้ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนู่นนะ อ่ะไปตามไปดูกันครับว่าเขาว่าอย่างไรบ้าง เนี่ยครับ สโมสร กราเซียคาซัคสถานเพิ่งเปิดตัวสิริวัลกับโสรยาไป ไม่กี่วันก่อน ซึ่งก็คาบเกี่ยวกับเอเชียยุโรปนั่นหมายถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนู่นนะครับ ขณะเดียวกันทางฝั่งยุโรปเองก็สนใจนักตบไทยอยู่ไม่น้อย เหยี่ยวข่าวพูดน้อยแต่ตบหนักบอกสั้นๆว่านักตบไทยเซ็นสัญญากับทีมยุโรปไปแล้วอย่างน้อยสี่คนไม่มีคำอธิบายอะไรเช่นเคยพูดแค่นี้ครับ แต่จริงๆแล้วฤดูกาลนะครับในฤดูกาลที่แล้วก็มี พี่แป้นครับลิเบโรของไทยเราปิยนุชแป้นน้อยไปเล่นกับทีมยุโรปยุโรปนี่ก็คือยุโรปอาเซอร์ไบจานนะครับกับทีมอาเซเรียลบากรู และคว้าแชมป์ได้ปีนี้ปิยนุชเข้าร่วมกับ แอตแลนตาในลีก แอล โอ วี บี ของอเมริกา แล้วนักตบที่เซ็นสัญญากับทีมยุโรปนั้นคือใครมีเครื่องหมายคำถาม จะมีสัญญาเพิ่มเติมอีกไหม รอติดตามค่ะข่าวลือนี้จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายครับคอมเมนต์ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนก็บอกว่าอยู่ทีมชาติไม่รุ่งไปอาชีพดีกว่าอย่างนั้นครับ <laughs> มันไม่มีพื้นที่ให้เล่นในทีมชาติก็ต้องไปหาเงินล่ะครับจะอยู่เฉยๆทำไมล่ะ ก็ดีใจกับน้องๆนะครับแต่ก็ไม่หวังแล้วว่าน้องๆจะกลับมาช่วยทีมชาติเพราะร่างกายนี่พร้อมไหมดูจากผลงานทีมชาติที่ผ่านมาลีกต่างประเทศจบช้าซะด้วยเล่นเกินร้อยเพื่อตอบแทนสัญญาอ๋อเวลาของลีกเขานี่เล่นก็ใกล้ๆกับเวลาที่เก็บตัวทีมชาติไทยเขาจะใช้นักกีฬาหลักของเขาในสโมสรน้อยลงแต่ใช้นักกีฬานอกมากขึ้น นี่ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาครับ ทางเพจนี้เขาก็ได้เล่าต่อล่ะนะครับ ล่าสุดก็บอกว่า Rapid București สโมสรที่พรพันธ์เกิดปราชญ์เคยร่วมทีมเปิดตัวธนัชชาอย่างเป็นทางการเรียบร้อย รอลุ้นนักตบไทยยุโรปคนต่อไปจะเป็นใครยังมีอีกนะครับยังมีอีกยังไม่จบง่ายๆเพราะนั้นต้องติดตามกันดู ทีนี้มาพูดถึงโมเมธนชาสุขสดบีหลังของเรานี่ครับลูกสาวล่าพ่อใหญ่โนดตามพี่ๆเขาไปนั่นก็คือตามพรพันธ์ไปทางเกาหลีเขาก็บอกว่าเป็นคนของเขานะ โมเมธนัชชาย้ายออกจากไฮพาร์ทไปอยู่ที่ Rapid București <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้ย้ายครับยังไงก็ไม่ได้ย้ายเพราะว่ามันหมดสัญญาไม่มีชื่อไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับไฮพาร์ทโคโววิลีเกาหลีเรียบร้อยครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันในช่วงที่มีการ draft เพื่อที่จะเข้าลีกฤดูกาลต่อไปก็ไร้ชื่อโมเมไม่มีเทียบเชิญ ไม่มีใบสมัครส่งมาให้อยู่อยู่จู่ๆจะไปส่งใบสมัครเองมันก็กระไรกระไรอยู่จริงๆแล้วทางลีกเขาเนี่ยจะส่งเทียบเชิญมานะครับเพื่อไปคัดเลือกตัวสำหรับโมเมนี่ไร้ชื่อไร้เทียบเชิญพูดง่ายๆอยู่นอกสายตาเขาซะแล้วนะครับโมเมธนัชชาลูกสาวพญาโนดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไปเล่นอยู่เกาหลีนี่ ไปอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ถนัดซะด้วย แรกๆฟอร์มก็ระเบิดดี พักหลังมานี่ก็ตีไม่ได้ยกบอลให้ไม่ถูกกันพูดง่ายเล่นไม่เข้ากัน เขาก็เลยไม่ได้สนใจ ฤดูกาลต่อมาก็เรียบร้อย <laughs> เอ้าทีนี้ พ่อใหญ่โนดว่านะ เรื่องของเรื่องเนี่ย วี เอ็น แอล ฤดูกาลที่ผ่านมาที่จบไปไวๆนี้ ฟอร์มของโมเมธนัชชาสุขสด ซึ่งเป็นตัวสำรอง เป็นตัวแก้ปัญหาหลังจากที่ทีมไทยนี่โดนบล็อกโดนจับทางได้ โดนล็อกเป้าเล่นไม่ออกตีไม่ได้พอเปลี่ยนตัวโมเมลงไปโมเมกลับทำได้อย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นตีนอกสนามตีสามเม็ดอย่างนี้ทำได้ดีเลย คงจะไปเข้าตาแมวมองของทางลีกยุโรปเขานั่นแหละครับ เขาจ้องเขาตาม เขามองเห็น นี่มันไม่ได้ไปเพราะโชคช่วยมันไม่ได้ไปเพราะเส้นเพราะสายนะไปเพราะว่ามันไปเข้าตาเขา ฟอร์มเข้าตาของทางแมวมองเขาเนี่ยพูดง่ายๆภาษาบ้านๆครับ เขาก็เลยเชิญมาอยู่ด้วย มันก็เท่านั้นมันก็แค่นั้นแต่บังเอิญครับเขามีการคัดเลือกตัวไม่ได้ใช้แบบเลือกทาสอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ได้ไปเล่นโชว์ไม่กี่ชั่วโมงก็เลือกเอาไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเขาดูฟอร์มย้อนหลังไปเพื่อที่จะเข้ามาบรรจุในทีมของเขานั่นเอง ต้องขอบคุณทางยุโรปครับที่มองเห็น ขอให้น้องโมเม ธนัชชาเนี่ยครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะลูกนะสร้างชื่อเอาไว้ ระเบิดฟอร์มออกมาให้สุดๆ พ่อใหญ่โนดเป็นแรงใจให้อีกแรงหนึ่ง เล่นชนะใจเขาให้ได้เล่นชนะใจชาวไทยให้ได้ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะลูกนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรทำใจให้สบายยิ้มสู้เข้าไว้ รักษาสุขภาพให้ดี เพื่อไปโชว์ในลีกลีกนี้ให้ระเบิดเถิดเทิงขึ้นมา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเอามาเล่าสู่กันฟังนิดๆหน่อยๆพอไม่ตกเทรนพุ่นแล้ว <laughs> ดีใจครับดีใจมีลีกเพิ่มขึ้นที่เราจะต้องได้ชมได้ดูแล้วคราวนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ